รัชตะนะครับเชือกแรกนะครับเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่าน้องรัชตะของเราเนี่ยจะสามารถยิงเข้าประตูของน้องยอดทองได้หรือเปล่านะครับผมมามาเลยเนี่ย พร้อมแล้วนะครับน้องรัชตาแล้วก็ยิงลูกนี้ครับโอ้โห ขาหลังก็ได้ขาหลังก็ใช้งานได้นะครับ ไม่เข้านะครับลูกแรกนะครับน้องยอดทองใช้ขาหลังเซฟบอลไว้ได้นะครับมาดูลูกที่สองครับน้อง บ่อพลอย นี่ มาในชุดสีชมพูน่ารักน่ารักนะครับ บ่อพลอย สาวน้อยร้อยลีลา มาแล้วครับมาแล้วบ่อพลอยขาหน้าเธอไม่เอาขาหลังจัดไปอ้าว ไม่เข้านะครับบ่อพลอยยิงออกไปเองครับนักกีฬาเชือกต่อไปนะครับมา พบกับอาเซียครับอันนี้ รวยครับดูก็รู้ว่ารวยขนาดไหนดูสร้อยคอสร้อยขาสิครับนี่แบกมาเลยฮะ เอาน้องนำโชคอึ่งอ่างครับท่านผู้ชมครับโอ้ยอาเซียอึ่งครับมาแล้ว อ่าเสียครับเสียครับว่าไงเสีย เสียระวัง สร้อยขามันขาดไม่เอาหรอกเอาขาหลังนี่แหละ <laughs> เรียบร้อยครับโอ้โห ไม่กล้าเตะขาหน้านะครับเดี๋ยว สร้อยจะถลอกนะครับผมแล้วเตะขาหลังนะครับ หลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงการถลอกของสร้อยทองนะ น้องกีฬาเชือกต่อไปนะครับน้องจุ๊บแจงเลดี้แจงครับเลดี้แจงอ่ามา น้องจุ๊บแจงครับยิงเข้าหรือเปล่าสับเท้าหลอกยิงลูกนี้โอ้ แรง แรง โอ้อ่าต่อไปนะครับน้องแสนคูณครับนี่แสนคูณมาแล้ว แสนคูณแสนคูณ อ่าพร้อมแสนคูณก็มาสับเท้าหลอกยิงลูกหยอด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 กระเด้ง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 เอ้ยเอ้ยเรียบร้อยโอ้โห เสียจังหวะครับบอลมันกระเด้งกระดุดกระดุดกระดุดไปนะครับโอ้อ่าต่อไป อ่าต่อไปนะครับน้องทองคำนะครับชายใหญ่ทองคำช้างแฝดของเรานะครับนี่เป็นแฝดพี่นะแฝดน้องเดี๋ยวออกมาครับคลอดห่างกันแค่หนึ่งชั่วโมงนะครับ อ่าทองคำครับแฝดพี่ครับสวัสดีครับมาแล้วหนึ่งสองสามแล้วก็ยิงนี่ ไม่เข้านะครับอ่าต่อไปครับน้องทองแท่งครับแฝดน้องจะมาปิด ท้ายรายการนะครับอ่ายังเนาะยังมียังมีฮะยังไม่ปิดนะเดี๋ยวจะให้ผู้รักษาประตูแล้วปิดนะน้องทองแท่งครับแฝดน้องครับชายเล็กครับแฝดน้องครับทองแท่งนะครับ นี่น้องชายน้องชาย มาเลยสวัสดีลูกบอลโอ้ยนิสัยดีนะครับลูกบอลยังทำความเคารพหนึ่งสองแล้วก็ยิงลูกนี้เอ้ย แม่ไม่เข้านะครับผู้รักษาประตูมาปิดท้ายเลยครับ ผู้รักษาประตูของเราจะปิดท้ายเองครับเดี๋ยว ผู้รักษาประตูจำเป็นมาแล้วนะครับน้องแสนคูณครับอ่า น้องยอดทอง มาแล้วยอดทองเอาปิดท้าย ปิดท้ายได้หรือเปล่าครับปิดท้ายได้ไหมรอบแรก เอาไงครับเคาะก่อนเคาะก่อน ลมยางโอเคไหม สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคนะ ไม่แฟบไม่แฟบโอเคครับต้องเช็คลมก่อนเช็คลมแล้วก็ยิงเลยลูกนี้โอ้ขุดดินเอาแล้วก็เรียบร้อยไปแล้วครับ ยังได้อีกนะครับผมโอ้ยหนออ้าวเสียงปรบมือ ให้กับน้องนักแสดงของเราด้วยนะครับ โอ้อามานักแสดงครับมา ส่งนักท่องเที่ยวหน่อยครับนะส่งกลับบ้านนอนหลับฝันดีนะครับอารับของรางวัลนะครับมาอาหารช้างนะครับยกมือ ยกมือได้เลยจ้าทางไหนจะเอากี่มัดจ้า นะป้อนอีกนะครับช่วงสุดท้ายนะครับอีกหนึ่งรอบนะครับอีกหนึ่งรอบนะครับ